สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูสวัสดีทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรัฐบาลไทยนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะนำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เรามาดูกันค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะคะในสูตรนี้เนาะ ส่วนวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด นะคะ ให้เด่น สี่สอง ก็จับคู่ สี่สอง สี่แปด สองแปด สามห้า สามหก ห้าหก แปดสี่สอง สามสี่แปด ห้าสองแปด หกสามห้า สี่สามหก สองห้าหก สามแปดสี่สอง สี่หกสามห้า สามห้าสองแปด เด่น สี่สอง นะคะ ตัวกลมคือตัวเด่นนะคะ ก็คือ สี่สอง แล้วก็ สามห้า ตัวรองคือ สองแปด ที่เหลือคือตัวกัน สี่แปด สามหก ห้าหก นะคะ ชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นนะคะ เพราะ My Love J มีมาฝาก สาม สูตรนะคะ ทุกคน สูตรกำลังวันนะคะ ให้เด่น สี่สอง จับคู่ สี่สอง สี่ศูนย์ สองศูนย์ สามห้า สามแปด ห้าแปด ศูนย์สี่สอง สามสี่ศูนย์ ห้าสองศูนย์ แปดสามห้า สี่สามแปด สองห้าแปด สามศูนย์สี่สอง สี่แปดสามห้า สามห้าสองศูนย์ นะคะ ก็คือเด่น สี่สอง เนาะ จะเด่นคล้ายสูตรเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี ตัวที่คล้ายกันก็จะเป็น สี่สอง สามห้า แล้วก็ แปด นะคะ ที่คล้ายกันเนาะ เจ็บคอค่ะ เหมือนจะเป็นหวัดต้องขอโทษขออภัยเด้อ ส่วนสูตรกำสูตร สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าเนาะนะคะ เข้าตัวสองนะคะ เพราะว่าสองเข้ามาเด่นเนาะ งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดก็คือเด่น มีสาม มีแปดมีหกนะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้าเฮงๆปังๆกับรัฐบาลไทยฝากสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันจันทร์คลิปนี้สวัสดีค่ะ